สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีข่าวดีมาบอกสำหรับคนที่อยากได้รถไปที่ไหนก็ออกยาก หรือกลุ่มลูกค้าที่ติดเครดิต ติดล่าช้าติดแท็กนะครับ ไปที่ไหนก็ออกไม่ได้นะครับ มาทางนี้เลย วันนี้เรามี สิ่งดีๆมานำเสนอนะครับสำหรับรถยนต์ใช้แล้วมือสองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งหรือกระบะนะครับ วันนี้เรามาเสนอกันอันดับแรกเราพาไปดูรถเก๋งกันก่อนนะครับ ในงบน้อยๆสำหรับคนงบน้อยนะครับ แต่อยากได้รถใช้งานในหน้าฝนหรือ ใช้งานในการไปไร่ไปสวนนะครับ จะมีรุ่นไหนบ้าง เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ อ่า วันนี้อ่ามาดูกันเลยนะครับสำหรับสองคันนี้นะครับ คันนี้จะเป็น Vios นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ สวยๆนะครับ คันนี้เลย ราคาแสนปลายๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ปี สองพันสิบหก นี่ สองแสนต้นๆนะครับ อยากได้รถมาเอาไปเลยนะครับสำหรับคนอยากได้รถไปไว้ใช้งานนะครับ อ่า อยากได้เกรดขึ้นมาสูงหน่อย เราก็มีนะครับ ตัวนี้จะเป็นนิสสันอเมร่านะครับ หรือจะเป็นซิตี้เราก็มีให้นะครับ รถใช้งานนะครับ ออกสบายสบายออกง่ายนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกลุ่มกระบะว่าจะมีรุ่นไหนบ้างป้ายสำหรับกลุ่มกระบะนะครับ ตอนเดียวแคปเรามีให้นะครับ อ่าสำหรับคันนี้นะครับเป็น Isuzu Blue Power นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ อ่า ราคาอยู่ สองแสน กลางๆนะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ อยากได้มาเอาไปเลยนะครับสำหรับแคปนะครับเราก็มีให้นะครับ คันนี้อยู่ สองแสน ปลายๆนะครับ อ่า ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ คันนี้เลย ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เป็น Isuzu D-Max นะครับ Super Titanium นะครับ ตัวนี้เลยสวยๆ พร้อมล้อแม็กซิ่งนะครับ หรือใครสนใจที่อยากได้ตอนเดียวแสนหน่อยๆ เราก็มีนะครับสำหรับคันนี้เลย Toyota Vigo นะครับ สวยๆเลยนะครับ รถปี ศูนย์ห้า นะครับ ผมให้อยู่แสนกลางๆนะครับ คันนี้เอาไปเลยนะครับ รถสวยนะครับ หรือใครอยากได้เป็นตู้ทึบตู้เย็นนะครับ ไปไว้ขนของไม่เสียหายนะครับ คันนี้เลยครับ Isuzu นะครับ เหมือนกันนะครับ เป็นตัวปี สองพันสิบหก นะครับ หนึ่งจุดเก้า คันนี้ผมขายอยู่ สองแสน ต้นๆนะครับ พร้อมตู้ไปเลยนะครับ ใช้งานนะครับ เป็นไงครับ ผมพาไปชมนะครับ จะถูกใจท่านไหม ถ้าถูกใจนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้นะครับ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สี่ สาม เซลเมดโทรติดต่อผมได้เลยนะครับ อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด สอง นะครับ หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง นะครับ แปด สี่ หก นะครับ เซลดวงสามารถติดต่อได้นะครับ ถ้าใครอยากได้รถนะครับ แวะเข้ามาชมมาดูนะครับ มาปรึกษาเราได้นะครับ เราตั้งอยู่ข้างศูนย์ เอ็ม จี นะครับ ถนนบุรีรัมย์นางรองนะครับ หรืออยู่ตรงข้ามปั๊มปตทบ้านกระสังนะครับ เช่นเคยครับ รถสวยคุ้มค่าราคาถูกใจต้องที่นี่ครับวินออโต้วันนี้ผมมาแนะนำประมาณนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ